การจัดการคุณภาพ
กระบวนการจัดการจัดซื้อจัดหา จำแนกไว้ 6 กระบวนการสำคัญ 1. การตรวจสอบความต้องการพัสดุหรืองานบริการของผู้ใช้งาน 2. การประเมินศักยภาพของผู้ขาย 3. การประกวดราคาต่อรองราคาและคัดเลือกผู้ขาย 4. การอนุมัติการจัดซื้อ 5. การปล่อยและรับความต้องการจัดซื้อ 6. การประเมินผู้ขาย จากแผนภาพแสดงกระบวนการจัดซื้อตามภาพ ขั้นตอนต่างๆ อาจมีความแตกต่างไปตามโครงสร้างของแต่ละองค์กร รายการจัดซื้อพัสดุที่ต้องซื้อแบบรุ่นใหม่อยู่เสมอ หรือรายการพัสดุที่มีการซื้อซ้ำ รวมถึงอำนาจอนุมัติจัดซื้อในกระบวนการอนุมัติจัดซื้อด้วย กระบวนการจัดการพัสดุ โดยขั้นตอนต่างๆ มีดังนี้ 1. การรับทราบและเข้าใจในความต้องการใช้สินค้าหรืองานบริการ 2. การแปลความต้องการเป็นรายละเอียดและเงื่อนไขการจัดซื้อ 3. การวิเคราะห์และหาแหล่งสินค้าหรือบริการ 4. การคัดเลือกผู้ส่งมอบหรืองานบริการ 5. จัดทำและส่งใบสั่งซื้อให้ผู้ส่งมอบที่ได้รับการคัดเลือก 6. ติดตามหรือเร่งการสั่งซื้อ 7. รับและตรวจสอบสินค้าและงานบริการ 8. ตรวจสอบรายการใบส่งสินค้าและดำเนินการชำระเงิน 9. เก็บบันทึกข้อมูลจัดซื้อและรักษาความสัมพันธ์ผู้ส่งมอบ
การจัดการคุณภาพ สิ่งที่ควรรู้มีดังต่อไปนี้ 1. ความหมายของการจัดซื้อ หมายถึง การดำเนินงานตามขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งวัตถุดิบ วัสดุ และสิ่งของที่ถูกต้อง 2. วัตถุประสงค์ของการจัดซื้อ ในการจัดซื้อมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อให้มีวัตถุดิบและวัสดุอื่นๆในการผลิตอย่างเพียงพอ เพื่อรักษาคุณสมบัติของวัตถุดิบที่จัดซื้อให้ได้มาตรฐานเดียวกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียหาย เพื่อให้กิจการมีกำไรมีต้นทุนในการจัดซื้อ และหลีกเลี่ยงปัญหาพัสดุซ้ำกัน การจัดการคุณภาพ การจัดการคุณภาพหมายถึง กิจกรรมหรือกระบวนการที่ต่อเนื่องในการเน้นคุณภาพและการปรับปรุงคุณภาพของการนำงานทุกส่วนกิจกรรม ตลอดทั้งวงจรทุกขั้นตอนของการทำงานเป็นระบบในการบริหารที่เป็นคุณภาพในทุกด้านขององค์การ ที่จะปรับปรุงการทำงานให้บรรลุเป้าหมายและมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง การบริหารคุณภาพ หมายถึง การจัดการระบบคุณภาพโดยทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกองค์การ รับผิดชอบต่องานที่ตนเองกระทำอย่างเต็มที่ เพื่อให้สินค้าและบริการเป็นไปตามต้องการของลูกค้า วัตถุประสงค์หลักของการบริการคุณภาพ คือการผลิตสินค้าหรือบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า วัตถุประสงค์หลักของการบริการคุณภาพ คือการผลิตสินค้าหรือบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ซึ่งความต้องการของลูกค้าจะเป็นกรอบกำหนดคุณภาพขององค์การทั้งทางตรงและทางอ้อม ความสำคัญของการจัดการคุณภาพ ประกอบไปด้วยงานที่สำคัญดังนี้คือ 1. การวางแผนคุณภาพเชิงกลยุทธ์ เป็นการกำหนดวิสัยทัศน์กลยุทธ์และวางแผนคุณภาพเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารคุณภาพ โดยที่การจัดคุณภาพจะต้องบูรณาการเข้ากับการดำเนินงานทุกระดับ 2. การปรับปรุงคุณภาพ เป็นการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาคุณภาพขององค์การ จะต้องดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้วยความรอบคอบและความเข้าใจในข้อจำกัดของสถานการณ์ โดยผู้พัฒนาคุณภาพจะต้องศึกษา วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตามหลักเหตุผลและหลักทางการวิทยาศาสตร์ โดยพยายามหาวิธีการที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพที่สุด 3. การควบคุมคุณภาพ เป็นกระบวนการจัดระบบการทำงานและการปฏิบัติการ เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ผลิตขึ้น มีคุณสมบัติสอดคล้องกับที่กำหนดไว้ ซึ่งจะดำเนินการโดยกำหนดมาตรฐานเกณฑ์ และวิธีติดตามตรวจสอบคุณภาพ เพื่อประเมินและเปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับมาตรฐาน
มาตรฐานคุณภาพระหว่างประเทศ สากลมีอะไรบ้าง ความสำคัญของระบบมาตรฐาน มาตรฐาน ISO 9000 ได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากต่ออุตสาหกรรมการผลิต ธุรกิจด้านบริการ รวมไปถึงสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆ อุตสาหกรรมการผลิตและการบริการจะคุ้นเคยในรูปแบบของคุณภาพ แตกต่างกันตรงที่ว่า ISO 9000 เป็นเรื่องของการประกันคุณภาพ ซึ่งเป็นเรื่องของระบบการบริหารคุณภาพขององค์กร นอกเหนือจากคุณภาพของตัวสินค้าหรือบริการ มาตรฐาน ISO เป็นมาตรฐานระหว่างประเทศที่ใช้ได้กับองค์กรต่างๆ ไม่มีการจำกัดขนาดโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งออก มาตรฐาน ISO จำเป็นปัจจัยสำคัญที่องค์การผู้ผลิตจำเป็นต้องผ่านการรับรอง เพื่อเป็นใบเบิกทางสู่การค้าตลาดโลก จนบางครั้งมีผู้เข้าใจว่า ISO 9000 คือเครื่องมือกีดกันการค้าระดับโลกอย่างหนึ่ง มาตรฐาน ISO 9000 คือชุดของมาตรฐานอนุกรมมาตรฐานระหว่างประเทศเป็นมาตรฐานสากลสำหรับระบบคุณภาพ ประเทศไทยได้ประกาศใช้เป็นมาตรฐานอนุกรมมาตรฐาน มอก. 9000 เป็นมาตรฐานระดับชาติ เพื่อให้องค์การหรือผู้ส่งมอบและลูกค้าหรือผู้ใช้นำไปใช้ อนุกรมมาตรฐาน มอก. 9000 มีเนื้อหาและรูปแบบเช่นเดียวกับอนุกรมมาตรฐาน ISO 9000 ขององค์กรระหว่างประเทศ มาตรฐานดังกล่าวจะระบุถึงข้อกำหนดที่จำเป็นในระบบคุณภาพและใช้บรรทัดฐานในการปฏิบัติ ซึ่งนำไปใช้อุตสาหกรรมโดยทั่วไป มาตรฐาน ISO 9000 เป็นมาตรฐานที่นำเอาสามัญสำนึกจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นระบบ เพื่อให้นำไปใช้ในองค์กรได้อย่างสะดวก ปัจจัยความสำเร็จการปรับองค์กรการเข้าสู่มาตรฐาน ISO 9000 1. ฝ่ายบริหารและตัวแทนฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารจะต้องแสดงออกทางตรงและทางอ้อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มีผลกระทบต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการ โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนฝ่ายบริหาร ซึ่งมักเรียกกันว่า MR ส่วนผู้ที่อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการคุณภาพที่เรียกกันว่า QRM ตัวแทนฝ่ายบริหาร ควรจะได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจากผู้บริหารระดับสูงสุดหรือผู้มีอำนาจ ตัวแทนฝ่ายบริหารตามข้อกำหนดในมาตรฐาน ISO 9000 จะต้องเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จในการปรับองค์กรเข้าสู่ระบบมาตรฐาน และยังจำเป็นต้องรับผิดชอบในเรื่องที่เกี่ยวกับคุณภาพที่สำคัญอีก 2 เรื่องคือ 1.1 การทำหน้าที่ติดตามดูแลการจัดการระบบคุณภาพขององค์กรจนมั่นใจว่าระบบคุณภาพที่สร้างขึ้นนั้นได้มีการนำไปปฏิบัติ และสามารถดำรงรักษาให้อยู่ในสภาพที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ISO 9000 ได้ 1.2 การทำรายงานผลการปฏิบัติงานให้แก่ผู้บริหารได้ทราบ เพื่อจะได้มีการทบทวนและใช้พื้นฐานการปรับปรุงระบบคุณภาพและตัวแทนของฝ่ายบริหาร ต้องทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมประสานระหว่างที่ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่จัดทำคู่มือมาตรฐานต่างๆ จากผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เขียนคู่มือเอกสารและติดตามงานจนสำเร็จลุล่วง 2. มีการทบทวนข้อตกลง วิธีการแก้ไขข้อเรียกร้องจากลูกค้า ข้อกำหนดต่างๆ ของลูกค้าจะต้องมีความชัดเจนและเป็นที่เข้าใจเป็นอย่างดี องค์การมีความสามารถในการผลิตสินค้าก่อนที่จะมีการตอบตกลงกับลูกค้า หากมีข้อกำหนดในองค์การไม่อาจทำได้หรือไม่มั่นใจ องค์การจะต้องแจ้งลูกค้าให้ทราบ และมีการทบทวนข้อตกลงกันจนถึงความเข้าใจเป็นการป้องกันการตำหนิจากลูกค้า องค์การจะต้องมีวิธีการจัดการหรือวิธีการแก้ไขข้อเรียกร้องของลูกค้าให้ได้ทั้งหมด 5. การปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง เมื่อเกิดข้อบกพร่องหรือมีข้อที่อาจจะนำไปสู่วิธีการผลิตสินค้าหรือบริการที่ไม่ได้รับคุณภาพ ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน องค์การจะต้องมีวิธีแก้ไขปรับปรุงอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถแสดงให้เห็นว่าองค์การมีวิธีการแก้ไขปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆ ให้ถูกต้อง โดยการเขียนวิธีการต่างๆ และเมื่อทำแล้วได้ผลตามที่เขียนไว้ 6. การป้องกันไม่ให้เกิดข้อบกพร่องซ้ำบ่อยๆ องค์การจะต้องมีวิธีการปฏิบัติเชิงป้องกันอย่างเป็นรูปธรรมและมีการแสดงไว้ในเอกสาร เพื่อมิให้เกิดข้อบกพร่องขึ้นซึ่งจะทำให้สินค้าหรือบริการด้อยคุณภาพขึ้นอีก 7. การตรวจติดตามและประเมินผลระบบคุณภาพ องค์การจะต้องจัดทีมงานตรวจติดตามภายในเพื่อประเมินผลงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อประเมินดูว่าวิธีการปฏิบัติต่างๆ ยังมีข้อบกพร่องหรือขาดความสอดคล้องตามมาตรฐาน ISO 9000 กำหนดหรือไม่ เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง การจัดการคุณภาพในองค์กร หลักการพื้นฐานของการบริหารคุณภาพในองค์กรประกอบด้วย 1. มุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของลูกค้า คือมุ่งเน้นที่ลูกค้า 1.1 สำรวจตรวจสอบและทดสอบความต้องการของลูกค้า ตั้งแต่ความคาดหวังที่ลูกค้าต้องการจากองค์กร ผลิตภัณฑ์หรือบริการ จนถึงความพึงพอใจเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าหรือบริการแล้ว 1.2 ตรวจสอบความต้องการของลูกค้า โดยให้ความคาดหวังมีความสมดุลกับความพอใจ 1.3 ประเมินความพึงพอใจของลูกค้าเท่ากับความคาดหวังหรือไม่ ต้องปรับปรุงในเรื่องอะไร 1.4 สร้างระบบความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับองค์กร เพื่อให้องค์กรได้รับข้อมูลความต้องการที่ถูกต้อง โดยจัดการระบบการบริหารของลูกค้าสัมพันธ์ 1.5 สร้างระบบการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพให้ทั่วทั้งองค์กร รวมถึงการตอบสนองความต้องการของลูกค้า
2. บริหารงานอย่างเป็นผู้นำ ผู้นำขององค์กรใช้หลักการบริหารอย่างเป็นผู้นำ เพื่อนำทางให้เพื่อนร่วมงานในองค์กรไปสู่เป้าหมาย คุณภาพ ทั้งนี้ต้องคงไว้ซึ่งบรรยากาศการทำงานที่มีประสิทธิภาพด้วย แนวทางการบริหารงานอย่างเป็นผู้นำ ได้แก่ 2.1 กำหนดวิสัยทัศน์ให้ชัดเจน ตรงตามความต้องการของลูกค้า 2.2 ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย แล้วสร้างขวัญกำลังใจให้พนักงานมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย 2.3 สร้างค่านิยมส่งเสริมคุณภาพในองค์กรด้วยการฝึกอบรม 2.4 สร้างคุณค่าการทำงานด้วยการส่งเสริมระบบความร่วมมือให้เกิดขึ้นภายในองค์กร 2.5 สร้างจริยธรรมที่ดีในการทำงานด้วยการเป็นแบบอย่างให้พนักงานเห็น 2.6 สร้างความเชื่อมั่นขจัดความกลัวและความไม่มั่นคงขององค์กรด้วยการสร้างความสามัคคีและมีส่วนร่วมในการบริหารงาน 2.7 สร้างความสำเร็จด้วยการจัดทรัพยากรอย่างพอเพียง 2.8 สร้างความเข้าใจระหว่างพนักงานกับผู้บริหารด้วยระบบการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ 3. การมีส่วนร่วมของพนักงาน สมาชิกทุกคนขององค์กรมีความสำคัญทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้โดยเปิดโอกาสให้พนักงานร่วมคิดร่วมสร้างสรรค์หรือร่วมปรับปรุงแก้ไขปัญหาการทำงาน มีแนวทางปฏิบัติดังนี้ 3.1 องค์กรยอมรับความสามารถของพนักงานและบทบาทการมีส่วนร่วมของพนักงาน 3.2 พนักงานมีความตระหนักในความเป็นเจ้าขององค์กร 3.3 สร้างกิจกรรมให้พนักงานมีส่วนร่วม 3.4 สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในบทบาทการมีส่วนร่วมของพนักงาน 3.5 เปิดโอกาสให้พนักงาน ได้เพิ่มพูนประสบการณ์ ความรู้และทักษะทั้งจากภายในองค์กร และภายนอกองค์กร 3.6 ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของพนักงาน 3.7 ประเมินผลงาน โดยรวมเอาผลงาน ความคิดสร้างสรรค์ไว้ด้วยกัน 4. การบริหารโดยกระบวนการ กระบวนการประกอบด้วยปัจจัยนำเข้า กระบวนการดำเนินการ และผลลัพธ์จากการดำเนินงาน กระบวนการบริหารงานคุณภาพในองค์กร ได้แก่ 4.1 ปัจจัยนำเข้า คือความต้องการของลูกค้า มีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจน วัดและประเมินผลตามข้อบ่งชี้ได้ นอกจากนี้ยังต้องให้ความสำคัญต่อปัจจัยสนับสนุนอื่นๆด้วย 4.2 กระบวนการดำเนินงาน มีการออกแบบกระบวนการดำเนินงานทุกขั้นตอน ให้การดำเนินงานเป็นไปโดยราบรื่นต่อเนื่อง มีระบบการควบคุมงาน การฝึกอบรม อุปกรณ์ และวัตถุดิบอย่างเพียงพอ มีการวางแผนการดำเนินงาน โดยกำหนดความรับผิดชอบและหน้าที่อย่างชัดเจน 4.3 ผลลัพธ์จากการดำเนินงาน มีการประเมินผลลัพธ์ที่ได้ ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และผลกระทบจากภายในและภายนอกขององค์กรที่ส่งผลต่อลูกค้า 5. การบริหารงานอย่างเป็นระบบ คือการมององค์กรจากโครงสร้างที่ประกอบด้วยฝ่ายต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่เฉพาะ แต่การบริหารงานอย่างเป็นระบบ คือความสามารถในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ และเกี่ยวข้องกันในระบบความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายหรือหน่วยงาน มีประสิทธิภาพมากพอจะสร้างผลงานคุณภาพขององค์กร การบริหารให้ระบบความสัมพันธ์เกิดประสิทธิภาพทำได้โดย 5.1 วางโครงสร้างขององค์กรให้เกิดระบบความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน ไม่คลุมเครือ แบ่งแยกหน้าที่แต่มีความเกี่ยวข้อง 5.2 สร้างระบบความสัมพันธ์โดยตั้งจุดประสงค์คุณภาพร่วมกัน 5.3 กำหนดวิธีการดำเนินงานให้เชื่อมโยงกันอย่างราบรื่น 5.4 การประเมินผลของฝ่ายและหน่วยงาน เป็นการประเมินโดยมองการเชื่อมโยงระหว่างฝ่ายหรือหน่วยงาน 5.5 การปรับปรุงงานของฝ่ายและหน่วยงานต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อคุณภาพโดยรวมขององค์กร 6. การปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่องคือ การสร้างมาตรฐานให้เกิดขึ้นโดยการปฏิบัติดังนี้ 6.1 กำหนดนโยบายการปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง 6.2 สร้างระบบการบริหารให้มีกระบวนการปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง 6.3 จัดการฝึกอบรมให้พนักงานทุกระดับ ใช้ระเบียบวิธี PDCA ในการปฏิบัติงานและดำเนินการปรับปรุงงาน ทันทีที่เห็นปัญหาหรือจุดบกพร่อง 6.4 จัดกิจกรรมและปัจจัยสนับสนุนการปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง 6.5 การประเมินผลอย่างเป็นระบบ มีแผนการประเมิน มีเกณฑ์การประเมิน และมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจน ย่อมทำให้พนักงานประจักษ์ในความจำเป็นต้องปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง 7. ใช้ข้อเท็จจริงเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจ การตัดสินใจใดๆ ถ้าใช้ข้อมูลที่ถูกต้องและมีระบบการจัดเก็บที่เชื่อถือได้ เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น และถ้าผ่านกระบวนการวิเคราะห์มาแล้วอย่างเป็นระบบ ย่อมทำให้การตัดสินใจมีประสิทธิภาพ การใช้ข้อเท็จจริงเป็นพื้นฐานการตัดสินใจทำได้โดย 7.1 จัดให้มีการรวบรวมและเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ 7.2 ข้อมูลมีความถูกต้องเชื่อถือได้และใหม่เสมอ 7.3 มีกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้หลักการทางสถิติ 7.4 เลือกใช้ข้อมูลได้อย่างเหมาะสมและตรงประเด็น 7.5 การตัดสินใจนอกจากจะให้ผลการวิจัยข้อมูลแล้ว ยังต้องใช้ประสบการณ์และการคาดการณ์ล่วงหน้าที่แม่นยำด้วย 8. สัมพันธภาพกับผู้ส่งมอบอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกัน ผู้ส่งมอบหรือตัวแทนจำหน่ายมีความสัมพันธ์กับองค์กร โดยมีผลประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นสัมพันธภาพระหว่างองค์กรกับผู้ส่งมอบจึงต้องส่งเสริมให้ทั้งสองฝ่ายร่วมกันสร้างคุณภาพเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน พื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันได้แก่ 8.1 คัดเลือกผู้ส่งมอบที่มีประสิทธิภาพ 8.2 สร้างระบบความสัมพันธ์ที่มีประโยชน์ร่วมกัน 8.3 สร้างระบบการสื่อสารหรือเครือข่ายการประสานงานที่มีประสิทธิภาพ 8.4 ติดต่อสัมพันธ์กันด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส 8.5 ให้ความจริงใจกับการพัฒนาระบบความสัมพันธ์ โดยเน้นการสร้างคุณภาพให้กันทั้งสองฝ่าย การจัดการคุณภาพในการผลิต การบริหารการผลิตหมายถึงการสร้างการวิเคราะห์ การจัดการ การวางแผนการปฏิบัติตามแผน และการควบคุมผลิตภัณฑ์ขององค์การ เพื่อสนองความจำเป็นและความต้องการของลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจ ขณะเดียวกันก็ต้องบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การ ผู้บริหารจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ การดำเนินงานตามกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง
การบริหารการผลิตมีหลักการที่สำคัญ ได้แก่ 1. การวางแผนและการควบคุมการผลิตจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ซับซ้อน และมีความเป็นสากลโดยผู้บริหารการผลิตจะต้องตั้งคำถามตามขั้นตอนดังนี้ 1.1 ผลิตสินค้าหรือให้บริการอะไร 1.2 ปัจจุบันมีทรัพยากรอะไรบ้าง 1.3 จะต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างในการผลิต 1.4 เวลาที่เหมาะสมในการผลิตสินค้าเมื่อใด 1.5 มีการสั่งซื้อหรือจัดหาวัตถุดิบ ทรัพยากรอะไรบ้าง 1.6 จะต้องใช้ทรัพยากรอะไรได้อีกบ้าง และจะใช้เมื่อใด 1.7 จะทำการผลิตจำนวนเท่าใด
2. เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าในการผลิต การสิ้นเปลืองเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ขององค์กรไม่อาจหามาทดแทนได้ เพื่อให้ใช้ทรัพยากรได้ดีขึ้น ผู้บริหารสามารถทำได้โดย 2.1 ไม่ปล่อยเวลาในกระบวนการผลิตให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ 2.2 ปฏิเสธเหตุผลที่จะเผื่อเวลาหรือมีสินค้าคงคลังเผื่อสำรองไว้ 2.3 ลดรอบเวลาในทุกหน้าที่งานทั้งด้านงบประมาณและแผนดำเนินการ 2.4 จัดลำดับความสำคัญของงานแต่ละกลุ่มแต่ละงานเพื่อใช้เวลาให้น้อยลงกว่าเดิม 3. องค์กรใช้เพียงระบบเดียวเท่านั้นสำหรับการผลิตทุกรูปแบบ โครงสร้างของระบบการวางแผนและการควบคุมการผลิตจะเหมือนกันในการผลิตทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นองค์การการผลิตขนาดเล็กหรือใหญ่ตลอดจนองค์การที่มีความแตกต่างกันตามลักษณะการผลิต แต่องค์ประกอบและปัจจัยเบื้องต้นต่างๆของกระบวนการผลิตจะเหมือนกัน 4. ไม่มีวิธีการที่ดีที่สุดในการควบคุมการผลิต ระบบการวางแผนและการควบคุมการผลิตจะเหมือนกันในกรอบงานหรือหน้าที่พื้นฐาน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการทำให้องค์การบรรลุวัตถุประสงค์ต่างๆได้ ถึงแม้ว่ากรอบงานหรือหน้าที่พื้นฐานของระบบจะมีลักษณะที่เหมือนกัน ยกตัวอย่างองค์กรที่มีการนำมาตรฐานการจัดการในองค์กรและเกิดประโยชน์ เช่น บริษัท อำพลฟูดส์ โพรเซสซิ่ง จำกัด
ISO 22000-2005 คือระบบบริหารความปลอดภัยของอาหาร เป็นระบบสากลที่พัฒนาโดย Codex มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการจัดการระบบอาหารปลอดภัยตลอดห่วงโซ่อาหาร เป็นกรอบมาตรฐานสากลที่ครอบคลุมข้อกำหนดทุกมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพด้านความปลอดภัยด้านอาหาร ISO 9001-2000 เป็นมาตรฐานสากลที่องค์กรธุรกิจทั่วโลกให้ความสำคัญ เพื่อความเป็นเลิศทางด้านคุณภาพ และความมีประสิทธิภาพของการดำเนินงานภายในองค์กร อาหารสำหรับผู้บริโภคเป็นระบบมาตรฐานการจัดการด้านชีวอนามัยและความปลอดภัย สามารถนำมาใช้ในการจัดการควบคุมความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายจากกิจกรรมดำเนินงานภายในองค์กร และยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการจัดการสภาพแวดล้อมให้เกิดความปลอดภัย ป้องกันอุบัติเหตุและการบาดเจ็บจากการทำงาน
ISO มีวัตถุประสงค์เพื่อให้องค์กรมีความตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดการพัฒนาสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการพัฒนาธุรกิจ โดยมุ่งเน้นการป้องกันมลพิษและการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง การนำระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ISO มาจะใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรในการลดค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบและพลังงานและการบำบัดมลพิษ HACCP คือระบบวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตต้องควบคุมเป็นเครื่องมือในการชี้เฉพาะเจาะจง ประเมินและควบคุมอันตรายที่มีโอกาสเกิดขึ้นในการผลิตอาหาร ระบบนี้ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางจากนานาประเทศถึงประสิทธิภาพในการรับประกันความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ GMP หมายถึงหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร เป็นเกณฑ์หรือข้อกำหนดขั้นพื้นฐานที่จำเป็นในการผลิตและควบคุมเพื่อให้ผู้ปฏิบัติตาม และทำให้สามารถผลิตอาหารได้อย่างปลอดภัย โดยเน้นการป้องกันและขจัดความเสี่ยงอาจจะทำให้อาหารเป็นพิษ เป็นอันตราย หรือเกิดความไม่ปลอดภัยแก่ผู้บริโภค
ระบบฮาลาล คือระบบบริหารจัดการเพื่อการจัดเตรียมอาหารฮาลาลปลอด